สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวา โลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำวิธีการส่งลิงก์สินค้าให้ลูกค้าผ่านทางแชทแบบนี้จะทำยังไงนะคะ ส่วนวิธีการส่งโค้ดส่วนลดให้ลูกค้าผ่านทางแชทหมูมีทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวหมูจะแนบลิงก์เอาไว้ให้เนาะในคลิปของวันนี้นะคะ จะเป็นการส่งลิงก์สินค้าให้กับลูกค้าผ่านทางแชทเนาะยกตัวอย่างสมมติว่าลูกค้านะคะ มีการแชทมาหาเราถามถึงสินค้า เราที่เป็นร้านค้านะคะ สามารถ ส่งลิงก์สินค้าให้กับลูกค้าแบบนี้ได้เลย พอลูกค้าได้รับสินค้าแบบนี้ผ่านในแชทใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปที่รูปหรือว่ารายการสินค้าที่เราแนบลิงก์ไปให้เนี่ย ลูกค้าก็สามารถคลิกไปได้เลย แล้วระบบนะคะก็จะพาลูกค้าเนี่ยไปสู่หน้ารายละเอียดสินค้าที่เราคุ้นเคยกันเนาะ ก็จะเป็นวิธีการแบบว่าเหมือนแบบ ส่งสินค้าเพื่อเป็นการบอกว่าโอเค เรายังมีสินค้านี้อยู่ ลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะ ประมาณนี้นะคะ เราจะทำยังไง ส่งยังไงผ่านทางแชทเริ่มเลยนะ เราเข้าไปที่แอป Shopee ใช่ไหมคะ เราก็คลิกไปตรงแชทได้เลย เราก็เลือกแชทลูกค้าที่เราต้องการจะตอบกลับ หรือว่าต้องการจะส่งลิงก์สินค้าไปให้นะคะ จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะที่ว่าหมูส่งเป็นมะม่วงคลุกกะปิไป ทีนี้หมูเนี่ยต้องการจะส่งอีกรสหนึ่งเพราะว่าเหมือนตอนนี้หมูมีมะม่วงคลุกกะปิ2รสชาติ เราจะส่งอีกรสหนึ่งหรือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ต้องการจะส่งรายการสินค้าแนบลิงก์สินค้าแบบนี้ทำยังไงเนาะคลิกไปที่ปุ่มบวกเลยค่ะ แล้วก็เมนูสินค้าค่ะ เพื่อนๆก็เลือกรายการสินค้าที่เพื่อนๆต้องการจะส่งได้เลย ส่งได้ทีละ1รายการนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีสินค้า ในแบบร้านค้าเยอะ เพื่อนๆก็สามารถ search เข้าไปที่ตรงค้นหาสินค้า ในร้านค้าของฉันได้เลยนะคะ อ่ะหมูจะ ส่งเป็นรายการมะม่วงอบแห้งคลุกผงบ๊วย แล้วก็คลิกปุ่มส่งได้เลย เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการส่ง ลิงก์สินค้าหรือว่ารายการสินค้าให้กับลูกค้าผ่านทางแชทเสร็จแล้วเรียบร้อย ใครมีหลายรายการก็ทำได้ทีละรายการแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วแล้วเราก็สามารถคุยต่อกับลูกค้าได้เลยประมาณนี้นะคะ วิธีการส่ง ลิงก์สินค้ารายการสินค้าให้ลูกค้าผ่านทางแชทแบบนี้เพื่อเป็นการแบบความสะดวกของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าก็ไม่ต้องไปแบบไถที่หน้าร้านค้าของเราหากว่าสมมุติว่าร้านค้าของเรามีแบบสินค้าหลายรายการลูกค้าหาไม่เจอ เราก็ใช้วิธีนี้ส่งให้กับลูกค้าได้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคยนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ หมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ